สวัสดีค่ะ ณชา Happiness นะคะ วันนี้ณชาก็อยากที่จะมารีวิว รีวิวนะคะ สารจากอับราฮัมฮิกเป็นรูปเล่มแบบพกพาค่ะ ที่ณชาพกใส่กระเป๋านี้นะคะณชาก็ชอบคำสอนของผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกมากอับราฮัมนะคะ แล้วนี่ก็เป็นบทสวดสัจธรรมความมั่งคั่งนะคะ ลิขสิทธิ์ของณชา แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋าที่ณชาพกนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาเลย และนี่ก็เป็นสารเล่มเล็กๆนะคะสำหรับพกพาไปไหนมาไหนด้วยค่ะ เอาไว้อ่านเพื่อเข้าถึงซอสนะคะ จิตวิญญาณของเราสารนี้ก็เป็นของทุกคนนะคะ ที่ต้องการเปิดรับค่ะ เป็นสารจากผู้นำจิตวิญญาณระดับโลก พกพาใส่กระเป๋านะคะ เล่มเล็กๆนะคะ สามารถนำไปอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา เราจะได้เข้าถึงพลังงานต้นกำเนิดได้ง่ายมากๆเลยนะคะ กระเป๋านี้ก็เป็นกระเป๋าของณชาเองนะคะ มีน้องหมีเนยด้วย และสารนี้นะคะ เป็นรูปเล่มแบบรูปเล่มเล็กๆนะคะ ขนาดเท่ากับฝ่ามือเราค่ะ เป็นสารจากอับราฮัมฮิกผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกที่ณชาชอบมากๆเลยนะคะ สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เพจสัจธรรมแปลให้แล้วค่ะ แล้วก็สารเล่มนี้ณชาทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะมาให้กับตัวเองนี่แหละค่ะ เพื่อที่จะหยิบไปไหนมาไหนพกพาอ่านให้อ่านได้ง่าย เพื่อที่จะเข้าถึง เข้าถึงพลังงานบวกที่บริสุทธิ์ในตัวตนของเราเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ เพราะเราคือส่วนขยายของพลังงานต้นกำเนิดบวกบริสุทธิ์ค่ะอ่ะสาอาอันนี้เป็นบทสวดสัจธรรมเงินไหลเข้านะคะ ก็วางไม่ค่อยเป็นระเบียบนะคะ วางใหม่นะคะ นี่ก็เป็นเล่มเล็กๆแบบนี้นะคะ ใครที่อยากที่จะ ซี เอฟ เป็นรูปเล่มก็ ซี เอฟ ได้ในราคา สามร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ว่าอ่าก็ขอบคุณทุกคนที่เลือกนะคะ ซี เอฟ เป็นรูปเล่มไป แต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ซี เอฟ เป็นรูปเล่มก็สามารถ ซี เอฟ เป็นในส่วนของ อ่า อีบุ๊กได้นะคะ มีทั้งหมด สามสิบสาม หน้าค่ะ ก็จะบอกว่าอับราฮัมฮิกคือใคร และอับราฮัมฮิกนะคะ ก็เป็นนะคะ เป็นเขาเรียกว่าจิตวิญญาณที่ไร้รูปที่มาประทับร่างเอสเตอร์ฮิกนั่นเองนะคะ โดยใช้วิธีการทำสมาธิ สิบห้า นาทีเพื่อเข้าถึงความรักของจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และณชาก็ถ่ายทอดไว้ในเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่านะคะ เราคือใครและเรามาทำไมบนโลกใบนี้ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครได้อ่านสารเล่มนี้นะคะ สารเล่มนี้จะเป็นของทุกคนค่ะ จะเป็นของคุณนะคะ แล้วก็จงใจเปิดรับเพื่อที่จะเข้าถึงพลังงานที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราค่ะ และอ่าอับราฮัมได้บอกว่าสวัสดีมนุษย์ คุณคือส่วนขยายของพลังงานต้นกำเนิด คุณมาที่นี่เพื่อที่จะต้องการจะมานะคะ เราจะมาทำอะไรก็สารเล่มนี้บอกแล้วนะคะ เมื่ออ่านจบแล้วจะบอกว่าจักรวาลจะส่งผู้คนเหตุการณ์มาให้เรานะคะ ตามที่เราร้องขอสิ่งปรารถนาจะมาถึงนะคะ